สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตลาดวังหลังกันแล้วดีๆ คือตอนนี้แบบหิวมาก
หิวสุดๆเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะให้ข้อมูลนิดนึงก็คือ อันเนี้ยเปิดตั้งแต่ เช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะทุกคนใครที่จะมาแบบซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ จะตอนเช้าตอนเย็นก็ได้เพราะแบบของที่นี่อร่อยมากแล้วของก็เยอะมากด้วยนะดีๆ
ใช่
แล้วตอนนี้คือแบบหิวมาก
หิว
คือของที่นี่มีแต่ของน่ากินนะคะ แล้วก็กลิ่นที่แบบ ตีจมูกมากที่สุดก็น่าจะเป็นกลิ่นอาหารเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ซูชิของวังหลังกันแล้ว คือตอนนี้คือแบบกลิ่นคือแบบ
หอมมากเลยอ่ะ
ทุกคนนี่ขนาดแบบ อยู่แค่หน้าร้านแล้วเนี่ย
ยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
ใช่ใครมาวังหลังนะคะคือแบบต้องมาร้านนี้เพราะว่าแบบเห็นแล้วแบบ
อืม
ขัดตาขัดใจมากต้องเข้ามาเลย
อืมใช่ใช่
นี่ขนาดอยู่หน้าร้านนะคะทุกคนเนาะดีๆ
อือฮึใช่
ยังหิวขนาดนี้แล้วถ้าเราเข้าไปข้างในมันจะหิวขนาดไหนเนาะดีๆ
อืมลองดูกัน
เดี๋ยว เราไปดูของกินหน้าร้านก็ว่ามีอะไรกินบ้างกัน นี่นะคะก็มาอยู่กันที่หน้าร้านกันแล้วคือ ตอนนี้คืออดตาอดใจไม่ไหวแล้ว คืออยากกินมาก
ใช่
นี่ทุกคนดูดิ ทุกคน คือของเขาสดมากแล้วแบบ แซลมอนคือน่ากินมาก เดี๋ยวเราสั่งเขากันเลยนะ
ใช่ใช่
เอาแซลมอน ค่ะร้านกินนะคะ ตรงตอนนี้เราก็ได้ซูชิ กับแซลมอนมาแล้ว ไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินอีก ทุกคนคือร้านน่ากินเยอะมาก คือตอนนี้คือท้องร้องแล้วดีๆไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วันนี้ดีร่างมวยต้องใช้ยางอย่างดีนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่
จ๊ะ
คือแบบ
พอสร้างมวยออกงานบวชงานแต่งนี้จ้ะ
คือแทบจะนั่งกินกับพื้นแล้วตอนนี้หิวมากใช่
ใช่เฮ้ย
ตาน่ารักจริง
ถ้าทำแตกไปไหนค่ะ
มีไอติมด้วยทุกคน คือตอนนี้ก็คือใกล้สุดแล้วคือเดินจนขาล้าแล้วอ่ะดีๆอืม
ใช่ ขาจะปวดอยู่แล้ว
ใช่
ของก็เยอะมากเลือกไม่ได้เลย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยทุกคนคือของเยอะมากจนแบบ
เลือกไม่ได้อะ
ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้ว
อืม
ทุกคนตอนนี้เราเจอร้านที่แบบ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นร้านมัน
ต้องเสียใจใช่ไหม
เห็นไหม
เสียใจใช่ไหม เล็บ
เล็บ ตอนนี้นะคะก็เข้ามากันอีกซอยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเดินดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างเนาะดีๆ
ใช่ใช่
โอเคไปกันเลย ตอนนี้คือร้านเยอะมากทุกคน
เยอะสุดๆเลยอ่ะ
ใช่เยอะจนแบบไม่รู้จะกินอะไรแล้วแต่ก็หิวนะ
ใช่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ขายดีอยู่นะ ฉันเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ของกินก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าของแบบของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะอยู่แต่
กลางๆแหละ
ของกินใช่
มองคนผู้หญิงไง
แต่ของกิน คือไม่รู้จะเยอะหรือไม่เยอะดีอ่ะที่หนูเดินมาเนี่ยหนูอยากเข้าทุกร้านเลย
ใช่
เออหนูอยากเข้าทุกร้านเลยอ่ะ
เลย ไม่ดูกูโมใช่ไม่เอาก็
จ้าได้นะคะ
บ้าน
ทุกคนตอนนี้หนูเจอร้านที่หนูอยากกินแล้ว
ถามได้นะคะ
ใช่ ไม่คิดจ่ายให้หน่อย อันนี้ครับ
เอาไข่ เค็มกับ 39 บาทค่ะ เค็มกะแรกไข่
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ตัดที่ไหน
ฝากพี่ทีมงาน อุ้ย
เลย
รู้สึกว่าทำไมของมัน หายไปเรื่อยๆเนาะ
อืมใช่
อืม
กินมาละ ไป ก็ของข้าว ไม่รู้ มีแต่ของเล่นอย่างเดียวเลย
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน บ้านเตาอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากิน ทุกคนตอนนี้เราอยากกินไดฟูกุอ่ะ มีอะไรน่ากินบ้าง น่ากินเลย แล้วได้อันนี้มาแล้วนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเลย ขอตังค์เลยค่ะ
ได้นะคะเค้ก353ชิ้น100ค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็นอกจากของกินนะคะ ที่นี่ก็ยังมีของกระจุกกระจิกด้วย คือเราซื้อของกินกันมาเยอะแล้วเนาะ เรามาดูอันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ซื้อกันบ้างไปดูกันเลย เราจะเสกให้ดีๆเป็นคนแบบสวย นี่อันนี้อะไร กิฟต์น่ารักเนาะ สวยมาก เจอซาริโอด้วย น่ารักมาก ลองไหมน่ารักดี ทีเดียว
80 80 บาทจ้า
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว สวยสวยน่ารักน่ารัก
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ กระเป๋าเริ่มเบาแล้ว ตอนนี้นะคะเราเจอมี่เสี่ยวทุกคน เจอมี่เสี่ยวด้วย
ว่าได้นะ เดี๋ยวรอ
เอ๊ะนี่ซอยไหนเนี่ย ซอยเดิมเลย น่ารักมากทุกคน หนูว่าซอยเนี้ยน่าจะเป็นซอยที่แบบของกระจุกกระจิกใช่ เยอะนะคะ แต่คือแบบ ของเยอะมาก มีทั้งของเล่นมีทั้งนู่นนี่ ทุกคนตอนเนี้ยมีร้านเครื่องสำอางแล้วนะ มีร้านเครื่องสำอาง
ใช่
คือ ง ง ใช่ ซื้อดูอย่างเดียว เข้ามาแล้วอยากจะท่องว่าไม่ดูซื้ออย่างเดียว ดีๆตอนนี้คือใจจะสลายแล้ว มีน้องของน่ารักน่ารักเนาะ
อืมจริง
เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ไปกัน ตอนนี้ก็คือของเยอะมากนะคะแล้วคือตุ๊กตาน่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะคะ
อืม
คือน่ารักมาก คืออยากจะบอกว่าที่วังหลังเนี่ยมีของน่ารักน่ารักเยอะมาก
ใช่
แล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยเยอะมากเลยก็คือ เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่กรุงเทพนะคะ
ใช่
ใช่ คือ อยากมาทุกวัน
อืมจริง
ใช่ คือ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ไปกัน วันนี้นะคะที่เราไปมาก็มีโกโกวา
โกโกวา
เสาชิงช้า แล้วก็ที่นี่เลยตลาดวังหลังนั่นเอง แล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ใครที่อยากมากรุงเทพเนี่ย คือหนูขอบอกกับดีๆเลยว่า ที่เนี่ย
สนุกมาก
ใช่สนุกมากแล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่ที่หนึ่งเลยนะคะแล้วก็
ใช่
ที่เนี่ยที่เที่ยวหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นห้างตลาดวังหลัง หรือที่ที่เราไปมาก็คือเสาชิงช้าแล้วก็โกโกวานะคะ แล้วก็โกโกวาที่เราไปมาเนี่ย
อือฮึ
มีถึงวันที่
วันที่พรุ่งนี้ใช่ปะ
6 ค่ะ ก็ใครที่อยากมากรุงเทพก็หนูก็แนะนำเลยนะคะ ก็ใครที่อยู่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยว
อือฮึ
one day trip อะไรอย่างงี้ก็มาที่กรุงเทพได้เลยที่เที่ยวเยอะมาก
เยอะสุดๆแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ
ใช่
ก็
แล้วคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยว
เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ดีๆ อยากไปเที่ยวไหน
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปไหน เดี๋ยวไปติดตามชมนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาของเราได้หมดลงไปแล้วในรายการ Good Travel เที่ยวไหนดี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย